อึบ โอ้ได้แล้ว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 โอ้ เอา จากไม่ยั้งบาทนี่ฟังไปกระดุ้งขาดกระได ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกคือเก่ามือนี่ มาตึกกระดุ้งคือเก่า ตึกมงเก่า ลองมึงรู้มือนี่น้ำกัดโอ้ลง หลายเติบบาทนี่น้ำก็ได้ วันนี้ก็มาจากสานี่จักหน่อยดอก มีเวลาตึกอยู่หน่อยนึง ก็มืด กระดุ้งก็เตรียมเรียบร้อยแล้วล่ะกระดุ้งก็ได้ มีแต่สิย่อเอาโลดบาทนี่ ลุ้นเด้อมือนี้เด้อเป็นในใด แต่คือบ่หรือจังใด โอ้ยเลื่อมตา เลื่อมตาขนาด เอา โอ้เลื่อมตา เออ โอ้ป่าสะเงง โอ้ยเอาอยู่บ่เหรอ ของมีคมนี่มันบ่อยากสู้เขาได้เลย โอ้ย เดี๋ยวนะ สองตัวนึงหรอกพดเอา เอา บาทแรกก็คือเจอ แบบนี้โลด อ้อ อืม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  โอ้ก็จะได้ปากกา อึบ อืมอีกตัวหนึ่ง สองตัวน้อยๆโอ้ยมันบ่ไหลแล้วกระดุง มัดยุ้มจังสิ ป่า เอาจังไดก็อุตส่าห์เอาซะก่อนมือนี่ เอา อึบ อืมปลาโทษเป็นยังอันนั้น ปลาโทษเต้นดงๆพูดพูด <laughs> เออ ทางนี้เขาบ่มีหยังโอ้ยมีสองตัว เอาเอาสองตัวก็เอา มีสองตัวนี่ ลงมาลงมา กระดุ้งขาดพี่น้องเอ้ยบ่เป็นท่าเลยบาดนี่ ยุ่มอยู่ อึ๊บ เป็นไงได้ เต้นเท่าละตัวสองตัวนี่บ่ บาทละสองสามตัว อันนั้นปลาสะเงง ปลาไว้ฮะปลาสะเงง ค่อยฆ่าป่า เอา โอ้ คือจุดสะเนือนทุดๆกระดุง กัดมีเท่านี้บ่สามตัวนี่บ่ เออ ทำนี้ก็เอาซะก่อน เอาลงต่ำจักหน่อยมันก่อน เอา ลองมือดู อึ๊บ โอ้ได้แล้ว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 โอ้ เอา จากไม่ยั้งบาทนี่ฟังไปกระดุงขาดกระได <laughs> โอ้ ให้กระดุงบ่ขาดนี่เนาะ มันในหยุมวะ กระดุงกระได ยังได้ไปเอาใหม่อยู่ดอก เอา ตักกันยากแท้ใด เอาเอาสำนี่แหละซะก่อน มันกระดุงมันยุ้ม มันหลด เฮ็ดยาก เอา อึบ ฮึม มีบ่บาดนี่ มีอยู่ มีอยู่หักบ่หลายตัว สั้นบ่ลงมาเด้มันเป็นถุงเด้ เป็นถุง คันเฮาบ่มัดพะบ่ได้บาดนี่ บ่มัดยุมไว้ เอา ฮะ ต้องมันยก ช่วงนี้มันยกมันย่อ มีบ่มีอยู่เนาะบ่กี่โต โอ้เฮ็ดยากเด้อ กระดุง ดุงยุ้มเอานี่ โอ้ยปลาสะเงียง ปลาสะเงียงบ่เอาปลาอันไว้ฮะปลาสะเงียงแล้วจังปลด บาดสิเมื่อพุ่นละปลดเทื่อเดียว เอา เอา เออ แตกจ้าอีกดู มีบ่เนาะบาทนี่ คือเบาแท้โอ้มีอยู่ หักบ่หลายตัว นี่ก็บ่หลายตัว โอ้เห็นยากขนาดเด้อกระดุง ยุ้มไว้นี่ บ่ไหลบ่ลื่นเลย เอา อึบ มันยกมันย่อ มันย่อก็มันได้ มันไข้มันตาย <laughs>
บ่มันได้ค่ะ
เออ
มันยกกระดุ้งใจอยู่
เออ
โอ้ยยิบไปเบิดเหรอ
<laughs> โอ้ย
หลายตัวเลย
โอ้ยมันเป็นผักเป็นผักอยู่มันลด สั้นยากเลย ป่าบ่ลงอะนะ เอา เอาเอาเอา เอา เออแตกจากแล้วเอาเอาเอาแตกจากแล้วแตกจากแล้วเอา โอ้ ฮันนา จะน้อยก็ว่าพูดมากอีกแล้ว เอฟ ซี ก็ได้ โอ้ยเห็นได้แล้วมันดีใจ เห็นป่าถือกระดุงมันห้องเราได้คน ลุ้นได้สัน ก็มัน เอา ป่าไว้ให้ก่อน เอา มันสิมืดแล้ว โอ้เอาอีกแล้ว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 ฮานา สันละบอ คันบ่ให้ห้องให้โฮก็อยู่บ่ได้แล้ว
ก็ฉันปอกแป๊กปอกแป๊ก
<laughs> มันอดบ่ได้แล้วห้องนี่ กระดุ้งก็บ่อยากคักแล้วบาดนี่ เฮ็ดยากแล้วจะได้ไป เอาใหม่ละกระดุ้งก็ได้ เอา เอา มันสิมืดเลยได้ บาทนี่มีเต้นอยู่เนาะ มีเต้นอยู่มีเต้นอยู่ ใครอยู่ใครอยู่ ยังพอได้อยู่ เอา ลงมา มันบ่อยากลงเลย มันคาผัก มันเป็นผัก กระดุง กระดุงมัดเอาเห็นเนาะ มันขาดหลายพ้น
ตั้งบ่ได้เข้าขาเลย
เอา สิคำแล้วสิคำแล้วโอ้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  โอ้
เดี๋ยวมาหอกค่อยเนาะ
ไหน เอากระดุงมานมาใกล้มันนี่นี่ล่ะ <laughs> เอาก่อน ตักยากเลย เดี๋ยวมือ มือใหม่ยังไปซื้อกระดุงใหม่ เบาและผืนนี้ มันอันนั้นโพด ยุ่มคักโพด เอา เอาเอาก่อนมืด โอ้น้ำคือแห้งแค่บาทนี้
ปลากระเต้น
น้ำทั้งแห้งขนาดวะนี่
ตัวเดียวเต้น
มีปลาอยู่ ปลาอยู่ข้างบนหลายตัว
เดียวเต้นตัว
บ่คันบ่มัดนี่ใครอยู่กระดุงก็ได้
คงบ่อยากได้
เป็นน้ำมัดนี่นะ มัดยุ้มไว้มันลด เฮ็ดยาก
จากมันวิ่งหัวค่อย
เอา เอา เอาเอา ทืดมึงดู แต่จะจักไหนแม่ เอาคือมิดสัตว์ คือมิดสัตว์บาทนี่โอ้มีอยู่กับบ่หลายเนาะ เอาเอาสำนี้ก็เอา นั่น ถือว่าโอเคดอก สำนี้ บัลเล่จังปด เอา เอา ยก น้ำรู้สึกว่าคือสีแห้งแท้แหละ มือมันพันพูดอะ โอ้ป่าพัน พอแห้งปด ปลาขาวเขาได้น้อยเดียว เอา เอา สีมืดเลยได้บาทนี่ เอาเอามีเต้นอยู่ มีเต้นอยู่เล็กน้อย โอ้หาบ่เห็นเลยเนาะ <laughs> มันอยู่พักไผ่พักมัน กัน ลงมาลงมา กระดุงมันเป็นพักเป็นหลุม โอ้ยมืดสิมืดแล้วบานนี่ เอา เอา มืดแล้วบาดนี่อู้เต้นแล้ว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 โอ้มาเต้นระบาดมืดนี่บ่ เอา
ไปคือบทเต้น
โอ้ยเต้นกันเห็นแต่ทอดเต้นนั่นละ อืม อืม เอา โอ้ย ป่าซับตา เอาเอาแล้วจึงปลด นั่นได้ใส่ไฟอยู่บ้านนี่จึงสิเห็น หุ่ง เอาใส่ไฟได้บาทนี่ ยังหมดได้มืดคักดอก หักไซ มีอยู่บ่
โอ้ยคนเพิ่นเต้น
เออ ป่าโถมีอยู่มีอยู่ มัน ต้องสั้นดีๆ พี่ป่า มัน โอ้ยคันกระดุงบ่ขาดสิใครอยู่มือนี่ ตันหินกิ่งลงไปใส่มันนะ ก็มันสิขาด ขาดเพราะว่ามันขาดน้อยๆ ขาดป่องบักใหญ่ สองป่องสามป่อง เอ้า จวดโอ้เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วโอ้เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้ ยังเต้นอยู่เนาะ คุณนะ เอา ซาเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามัน ได้สั้นได้อันนั้นจบเจือ
ว่าค่อยเลยงุ้มเลย
มันบอนนะ
ปลาขัดขนาดนี้ งุ้มกระดูก ที่จะพุด งุ้ม
เอา โอ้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 ยังเต้นอยู่ โอ้ โอ้ให้จบเนี่ยถอนพี่น้องเลยมัน กระดุงบ่อยากคัก กระดุงมัดยุ้ม เดี๋ยวมือใหม่ก็ ไปจัดการใหม่ดอก เอ้า จวดโอ้เต้นเต้นเต้นโอ้ ยังเต้นอยู่เนาะ
แจ็คโตติดเตีย
ห้อยเหลือจักตัวเหลือสองตัว เรือจักตัว ตัวเดียว เรือ
เต้น
เรือเต้น เอา เอ้ยป่าซอยเฮ้ย
นั่นแหละไปอยู่พุ่นแหละ ค่อยละปีนั้นเนาะ <laughs> เอาเมฆไปตั้ง
อ่า
มันมีแต่เฮาเนาะอื่นเนาะ
เอออู้เต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้ว เหมือนมันมีจักตัวมันคือเต้นดีแท้ เออ มีตัวเดียวก็เต้นตัวเดียว โอ้ ออกปองขาดบาทนี่ เอ้ยเอาเอา มือใหม่จังแก้มือใหม่ พูดอะปองขาด